สวัสดีครับเพื่อนๆนี้มาเจอครัวคุณเอ๋แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเจี้ยน ปลากระพงขาว ใส่เต้าเจี้ยวนะครับ มาดูกันเลย ก่อนอื่นตั้งกระทะให้ร้อนนำปลาเรามาทอดก่อนนะครับ เราก็ทอดปลาของเราจน สีสวยแล้วนะครับ สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาทำน้ำราดกันเลย มาดูกันเลยครับ ส่วนผสมก็จะมีหอมแดงตะไคร้แล้วก็พริกสดนะครับ แล้วก็เต้าเจี้ยวเรานะครับผม เอาน้ำออกนะครับเพื่อนๆเพราะมันเค็ม หลังจากนั้นเราใส่ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วเราก็ใส่ หอม หอมแดงตะไคร้เราลงไปเลยครับ แล้วก็ผัดนะครับผม ตะไคร้หอมแดงเราก็หอมแล้วนะครับ เราก็ใส่เต้าเจี้ยวเราลงไปเลย ใส่พริกลงไปเลยครับ ใช้ไฟอ่อนๆครับเพื่อนๆ เติมน้ำลงไปครับ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปครับ น้ำตาลปี๊บลงไปครับ ใส่น้ำมะขามลงไปนะครับ ใส่ซอสหอยนางรมลงไปนิดหนึ่งนะครับ ใส่ปลาลงไปเลยครับเพื่อนๆ ที่บ้านเพื่อนๆทำกันเป็นแบบสูตรแบบไหนบ้างนะครับ บ้านผมก็จะทำประมาณนี้นะครับ ชิมรสชาตินิดหนึ่งครับ อืม หลังจากนั้นปิดแก๊สเราได้เลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ